สำหรับไฮไลท์ที่สำคัญของชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นดาวศุกร์ ดาวตัวแทนของการเงินความรักความเสน่หากำลังจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของชาวลัคนาราศีมีน และดาวศุกร์นั้นจะโคจรได้มาตรฐานที่ดีสูงเด่นเป็นมหาอุดด้วยนะคะ ก็นับว่าดวงดาวกำลังจะส่งอิทธิพลนะคะ จะเข้ามาช่วยเสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยม จะทำให้ชาวมีนนะคะ จะเป็นที่รักที่ชอบของผู้คนทั้งหลาย ก็เรียกได้ว่าเมษายนเนาะชาวมีน คุณจะดวงดีโดดเด่น จะมีโภคทรัพย์ มีความสุขความสมบูรณ์อย่างมากมาย หลายคนก็มีโอกาสจะได้เงินได้ทรัพย์เพราะความเสน่หาก็เรียกว่าคนรักจะเปย์อย่างหนักหรือจะตามใจคุณแบบสุดๆ ในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีมีนนะคะ ส่วนดาวดวงอื่นๆที่เหลือนั้นจะส่งผลอย่างไรบ้างกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีน คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน หรือหากท่านใดนะคะที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีมีน รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับชาแนลของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ ก็เอาละค่ะชาวลัคนาราศีมีนคะในเดือนเมษายนนะคะในช่วงเดือนแห่งเทศกาลปีใหม่ไทยนี้เนาะโดยภาพใหญ่แล้วค่ะแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะที่ดวงชะตาของชาวมีนนั้นก็จะมีความวุ่นวายอยู่บ้างนะคะและก็ถือว่านะคะจะเป็นจังหวะที่ตัวของคุณจะมีเรื่องราวจะมีกิจกรรมให้คุณนั้นจะต้องทำเยอะมากเป็นพิเศษค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงนี้ชาวมีนนะคะจะยังมีดาวหลายดวงนะคะโคจรอยู่ในลัคนาเกิดของคุณโดยเฉพาะนะคะในช่วงก่อนวันสงกรานต์และการที่ดาวอาทิตย์นะคะยังโคจรทับลัคนาเกิดของคุณนั้น จะส่งผลให้เจ้าชะตานะคะจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางเข้ามาหรือว่าภาระหน้าที่การงานของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้อาจจะมีเรื่องที่มันทั้งหนักทั้งเหนื่อยจะมีหลายเรื่องที่คุณจะต้องคอยตามไปแก้ไขและบางทีค่ะชาวมีนมันอาจจะมีความยุ่งยากลำบากใจบางประการปะปนเข้ามาอยู่บ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนาะตัวของคุณนั้นก็จะสามารถแก้ไขและก็จัดการมันได้นะคะ ในวันที่สองเมษายนค่ะชาวมีนดาวศุกร์ก็จะย้ายออกจากราศีกุมนะคะย้ายเข้ามาโคจรทับลัคนาเกิดของคุณและดาวศุกร์นั้นนะคะจะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่โดดเด่นพุ่งขึ้นไปเป็นมหาอุดนะคะก็นับว่าจะส่งผลให้ชาวมีนนี่ล่ะค่ะคุณจะเป็นลัคนาราศีที่กำลังจะได้รับผลดีจากดาวศุกร์กันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวศุกร์จะทำให้เจ้าชะตาจะมีความสุขกายสบายใจนะคะถือว่าชีวิตจะไม่ตึงไม่หนักมากและชาวมีนนั้นก็นับว่าจะ popular จะโดดเด่นจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยนะคะถือว่าถ้าหากในช่วงเดือนเมษายนนี้ถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะมีผลตอบรับที่ดีเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวก็จะมีความนิยมชมชอบชาวมีนเป็นอย่างมากเรียกว่าเพื่อนก็จะเข้ามาหามาเยี่ยมมาเยือนชาวมีนถึงบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะ และนอกจากดาวศุกร์แล้วนะคะดาวพุธนะคะซึ่งเป็นดาวคู่ครองของชาวมีนก็จะโคจรอยู่ในราศีมีนเช่นกันเอาล่ะใครที่มีคู่มีแฟนนะคะจะเป็นจังหวะที่แฟนจะตามอกตามใจหรือว่าจะเปย์ชาวมีนอย่างหนักจนน่าสงสัยแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าดาวศุกร์เดิมนั้นเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะยังไงเนาะชาวมีนในช่วงเดือนเมษายนคุณจะต้องระวังนะคะเกี่ยวกับการเจ็บป่วยเพราะการกินดีอยู่ดีเกินไปด้วยนะคะเช่นบางทีน้ำหนักจะขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะพลาดนะคะไปกินอาหารที่มันไม่สะอาดจนท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษได้นะคะ ในวันที่สิบสามเมษายนค่ะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของชาวมีนและตรงนี้ก็แน่นอนค่ะว่าสำหรับในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ชาวมีนมีเกณฑ์จะเสียเงินนะคะจะต้องจับจ่ายใช้สอยและก็จะเป็นจังหวะเวลาที่กระเป๋าเงินของคุณจะรั่วหนักมากเลยนะคะแต่ชาวมีนก็อย่ากังวลจนเกินไปเพราะว่าผู้คนทั้งหลายนะคะเขาก็มักจะตังหมดเงินหมดกันในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวแบบนี้ล่ะค่ะมันเป็นเรื่องปกตินะคะ จากนั้นค่ะในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ดาวพระเกตนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศดังนั้นนะคะแปลว่า ยี่สิบสอง วันก่อนที่ดาวพระเกตจะย้ายราศีนั้นชาวมีนก็ยังเป็นราศีที่มีโอกาสจะได้เงินจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็นับว่าจะยังเป็นจังหวะที่คุณนั้นนะคะจะมีโชคแบบฟุกๆเข้ามาหาตัวอยู่เสมอนะคะ จากนั้นค่ะในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ดาวอังคารซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมีน จะโคจรหลุดพ้นจากความเป็นวินาศได้แล้วนะคะ และเมื่อดาวอังคารได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิด ก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวมีนนั้นนะคะ ในช่วงปลายปลายเดือน คุณจะมีชีวิตชีวานะคะ จะมีความคึกคัก จะมีพลังงานที่มากขึ้น และที่สำคัญก็คือในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายทั้งหลายนะคะ เมื่อดาวอังคารได้ย้ายราศี ก็ย่อมจะส่งผลดีให้เกิดกับคุณ ทำให้เจ้าชะตานะคะ ก็เริ่มที่จะมีเงิน มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวและเมื่อดาวการเงินไม่วินาศอีกต่อไป ก็จะส่งผลให้สภาพคล่องทางการเงินของชาวมีน จะดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตานะคะ ส่วนดาวศุกร์กับดาวพฤหัสบดีนะคะที่จะย้ายราศีในช่วงปลายเดือนเมษายน แม่หมอก็จะขอยกเอาไปพยากรณ์นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เอาล่ะชาวมีนคะ เมษายนนี้เนาะจะเป็นเดือนที่คุณนั้นจะมีความสุขกายสบายใจ หลายคนนะคะก็มีโอกาสจะได้เดินทางท่องเที่ยว แต่ว่าเพราะในลัคนาเกิดของคุณจะยังมีดาวพระราหูทับอยู่เช่นกัน ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลนะคะให้บางครั้งบางที ตัวของเจ้าชะตา คุณอาจจะมีความเบื่อหน่าย ท้อแท้ หรือจะคิดมากคิดเยอะนะคะ เอาล่ะตรงนี้เนาะชาวมีนคุณจะต้องควบคุมมันให้ได้ และก็ขอให้ใช้ช่วงเวลาในเดือนเมษายนนะคะ ไปพักผ่อน ไปชาร์จแบตชาร์จพลังงานกันให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าเมื่อถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของคุณก็ได้ย้ายราศีครั้งใหญ่แล้วเนาะ นั่นก็แปลว่าคุณกำลังจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเข้ามา และแม่หมอก็ใบ้ให้นิดนึงนะคะว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป จะมีสิ่งดีๆ จะมีลาภผลก้อนใหญ่เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ในด้านการงานดาวการงานของชาวมีนนะคะ ก็จะยังโคจรสถิตอยู่ในราศีเมษ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ดวงการงานของคุณจะยังเข้มแข็ง และก็จะทำให้เจ้าชะตานั้นมักจะมีโชคดีเข้ามาอยู่เสมอนะคะ แต่ก็เพราะว่าในลัคนาเกิดของชาวมีนในช่วงนี้ คุณจะมีดาวหลายดวงนะคะ ที่ไปโคจรสถิตอยู่ค่ะซึ่งก็จะเป็นทั้งดาวคู่มิตร ดาวคู่ธาตุ และก็ยังเป็นดาวคู่ศัตรู ก็แปลว่าในหลายเรื่องนะคะ มันก็จะดี จะมีคนเกื้อหนุนคุณ แต่ว่าในบางเรื่องนั้นก็อาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาได้เช่นกัน และชาวมีนคะ คุณจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ คำพูดคำจาต่างๆกันให้ดี เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะต้องไปเจอกับคนที่ผิดนัดผิดคำพูด เช่นบางทีนะคะ เขาเข้ามาสั่งของ แต่พอถึงเวลานะคะ ก็ไม่รับของที่สั่ง จนชาวมีนจะต้องเสียเวลาเสียโอกาสก็ได้ค่ะส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ถ้าหากช่วงนี้ภาระการงานของคุณมันหนักมันเหนื่อยยังไง ก็ต้องอดทนไปก่อนนะคะแม่หมอเข้าใจค่ะว่าช่วงนี้ชาวมีนไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำงานสักเท่าไหร่ เพราะว่าอยากจะให้ถึงวันหยุดวันสงกรานต์ไวๆ ส่วนในคนที่ทำธุรกิจค้าขาย ยอดออเดอร์ยอดการค้าของคุณนะคะ จะเริ่มกลับมาโดดเด่นมากๆนะคะ ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ช่วงต้นเดือนก็อาจจะมีเงียบเหงา มีซบเซาอยู่บ้าง และก็อาจจะมีเรื่องของความยุ่งยากลำบากใจปะปนเข้ามา แต่สุดท้ายคุณก็จะผ่านได้ จะสามารถแก้ไขมันได้นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมีน จะโคจรสถิตอยู่ในภพวินาศไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ นั่นก็แปลว่านะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนาะภาระค่าใช้จ่ายจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ หลายคนหลายท่านนะคะ ก็อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องเสียเงิน และก็ต้องยอมรับนะคะ ว่ารายจ่ายของคุณในช่วงนี้ มันจะมีมากกว่ารายรับที่มีเข้ามานะคะ แต่ว่าสำหรับข้อดีก็มีเหมือนกันค่ะชาวมีน เพราะคุณนั้นก็ถือว่าเป็นราศีที่โชคดีมากๆเลย เพราะถึงแม้ว่าดาวการเงินของคุณจะโคจรเสียหาย แต่ว่าคุณนะคะจะมีดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาทับลัคนา และดาวศุกร์นะคะก็จะมีมาตรฐานเป็นมหาอุดโคจรร่วมกับดาวพุธ ดาวคู่ครองและครอบครัว ส่งผลให้ชาวมีนนะคะคุณมีโอกาสจะได้เงินได้โชคจากความรักความเสน่หา หลายคนนะคะถือว่าแฟนจะเปย์จะให้เงินให้ทอง ให้ของมีค่ากับคุณ หรือในบางท่านค่ะ คุณก็มีโอกาสจะได้เงินจากที่บ้านจากคนในครอบครัวนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นค่ะชาวมีนถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายมันจะเยอะ แต่คุณนั้นก็ยังจะหาเงินมาหมุนได้อยู่เสมอหรือถ้าหากมีปัญหายังไงนะคะ คุณก็จะหาวิธีแก้ไขมันได้ บางทีนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงินให้คุณแบบลับๆก็ได้นะคะ ส่วนดาวพระเกตุนะคะ ที่ยังทับลัคนานั้น ก็ถือว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยังอำนวยพรนะคะ ให้คุณนะคะ จะเป็นราศีที่จะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน จะยังมีลาภลอยเข้าหาอยู่เสมอนะคะใครที่อาจจะชอบนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เดือนนี้คุณอาจจะต้องลองซื้อเลขที่เกี่ยวกับตัวเองเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็นับว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะได้ลุ้นรางวัลกันอยู่นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวศุกร์ก็ได้ย้ายออกจากความเป็นวินาศได้แล้วนะคะ ชาวมีนทั้งหลายที่สำคัญดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณด้วย นั่นก็แปลว่าเมษายนนี้ค่ะ ชาวมีนจะเป็นลัคนาราศีที่ทั้งมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยม ส่งผลให้คนโสดนะคะ คุณมีโอกาสจะได้พบคู่ เจอคู่ จะได้เจอคนถูกใจจากงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานเลี้ยงรุ่น หรือบางทีนะคะ เพื่อนก็จะพามาแนะนำให้คุณได้รู้จักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ถ้าเราตัดในเรื่องของคำพูดคำจาที่กวนประสาทออกไป ก็นับว่าช่วงนี้นะคะ จะคอยช่วยเหลือดูแลกัน จะได้เดินทางไกลร่วมกัน และในบางคู่ค่ะ ก็ถือว่าคุณมีโอกาสจะได้รับของขวัญของมีค่าจากคนรักหรือว่าแฟนของคุณก็ได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ชาวมีน คุณมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายกว่าปกตินะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ เข้ามาโคจรทับตัว ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ รวมไปถึงคุณจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินให้ดี เพราะมีโอกาสจะท้องร่วง ท้องเสีย หรือว่าอาหารเป็นพิษได้นะคะและที่สำคัญไปกว่านั้น ถ้าหากท่านใดเนาะที่คุณจะต้องเดินทางไกล จะต้องขับรถในช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทย แม่หมอก็ขอให้คุณนะคะ ได้เดินทางไป เดินทางกลับอย่างปลอดภัยกันทุกๆคนนะคะ ในส่วนวันที่ดวงไม่ดีนะคะ ต้องไปเจอกับคนนิสัยแย่จะได้แก่วันที่ ห้า หก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ สิบถ้วย แปดคทา และ หกถ้วยนะคะ ก็เอาละค่ะชาวมีนทั้งหลายค่ะสำหรับไพ่สิบถ้วยเนาะที่เข้ามาเป็นใบแรกนั้น ก็แปลว่าในช่วงนี้ค่ะ คุณก็อาจจะกำลังโฟกัสนะคะไปที่เรื่องของครอบครัว เรื่องของที่บ้านเป็นหลักเลยนะคะหลายคนก็คิดถึงบ้านค่ะ อยากจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ส่วนในท่านที่อยู่บ้านเป็นปกติ แม่หมอแนะนำนะคะ ว่าพอดาวศุกร์เขาย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณแบบนี้ เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตารับทรัพย์ รับโชคลาภนะคะ ช่วงนี้ชาวมีนคุณลองหาเวลานะคะ ไปทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดห้องนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยแจกันที่มีน้ำและดอกไม้ หรืออาจจะทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำในหิ้งพระนะคะ ก็จะช่วยทำให้เงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะคะ และก็ถือว่านะคะด้วยอานุภาพของดาวศุกร์จะทำให้คุณจะมีเรื่องราวดีๆ บรรยากาศดีๆ เกิดขึ้นภายในบ้านเรือนของคุณอีกด้วยค่ะ และสำหรับไพ่ใบต่อมาเนาะชาวมีนก็เป็นไพ่แปดคทานะคะ ที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การที่กำลังจะมีทางเลือกใหม่ๆ เข้ามาให้ชาวมีนจะได้รับจับต้องบางคนก็ถือว่าคุณจะได้เดินทางไกลเข้ามา อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปในสถานที่แปลกๆใหม่ๆนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายของชาวมีนในเดือนนี้ก็เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ เอาล่ะแปลว่าคุณนั้นมีเกณฑ์จะได้ของขวัญของฝาก จะได้ของที่ถูกใจ หรือบางคนนะคะก็มีโอกาสจะได้ไปพบเจอกับมิตรภาพที่ดี มีโอกาสจะได้เจอกับผู้คน ได้เจอกับเพื่อนเก่า หรือว่าบางทีเนาะคนที่อาจจะเคยคุ้นกันมาก่อน กำลังจะหมุนวนกลับมา ให้คุณได้พบปะพบเจอกันอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ และก็ Subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดนะคะ ที่ใจดีนะคะ จะช่วยกันกด Donate Super Thanks หรืออาจจะช่วยกันเขียนคำทักทายแนะนำติชมแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ เอาละยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ